สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกคน วันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางนะคะลาวพัฒนาวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะทุกคนวันศุกร์นะคะ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมนี้ คือการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่าน ถ้าพี่น้องบ่มักบ่ชอบให้รอดูเลขเด่นประจำวันเพื่อเป็นแนวทางได้ที่ท้ายคลิปนะคะทุกท่านค่ะสำหรับเลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกัน แต่ว่าท่านจะสามารถใช้ได้ทั้งวันนะคะ ทุกรอบในแต่ละวันเนาะพี่น้องเนาะอ่าเรามาดูวันที่ ยี่สิบสอง ก่อนนะคะ ว่าเข้าหรือหลุดนะคะ ทุกคนช่วงนี้ก็มีเข้ามีหลุดนะคะ ทุกคนหลุดก็หลุดต่อกันเข้าก็เข้าต่อกันได้พี่น้องสำหรับลาวพัฒนาที่ใจทำมานะคะ ทุกคนวันที่ ยี่สิบสอง ใจให้เด่น สาม และ หก มา เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สาม เจ็ด นะคะ ทุกคนเด่นมา สาม เข้าคู่ สาม เจ็ด เจ็ด สาม นะคะ ทุกคนหลังจากที่วันที่ ยี่สิบ หลุดไปเนาะค่ะเนาะวันนี้วันเลขเด่นประจำวัน สี่ กับ เก้า คือหลุดหมดนะคะ ทุกคนเลขเด่นประจำวัน สี่ กับ เก้า หลุดเด้อพี่น้องเมื่อนี้นะคะ ทุกคนไปต่อลุ้นต่อนะคะ ทุกคนวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ นั่นก็คือวันศุกร์นะคะ วันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ จากที่ใจคำนวณได้วันนี้นะคะ ใจได้อยู่ที่เลขสองและเลขเก้านะคะ ทุกท่าน ส่วนคู่ที่ใจจับให้วันนี้ได้ทั้งหมดแปดคู่หรือเก้าคู่นี่แหละค่ะพี่น้องเดี๋ยวดูก่อนนะคะ ทุกคนถ้าไม่ชอบเดี๋ยวใจจะลองตัดออกดูนะคะ ทุกคนตัดคู่หนึ่งหรือเสียดายคู่หนึ่งนะคะ ทุกคนค่ะสองนะคะ ทุกคนสองหกจะคัดออกมาให้ทั้งหมดแปดคู่ก็แล้วกันนะคะสองเก้า สองเจ็ด สองสาม เก้าค่ะ เก้าเจ็ด เก้าหนึ่ง เก้าศูนย์ เก้าหก ประมาณนี้นะคะทุกคน คู่ตัวเด่นวันนี้นะคะอยู่ที่ สองเก้าเก้าสอง เอฟ ซี ชอบก็ตามได้นะคะไม่ชอบไม่เป็นไรนะคะทุกท่าน สำหรับคู่ที่ใจชอบเพิ่มอีกหนึ่งคู่นะคะวันนี้ใจชอบสองหกหกสอง พี่น้องมักก็ตามใจได้เด้อค่ะบ่มักก็ผ่านได้พี่น้องบ่เป็นหยังนะคะสำหรับคู่ที่วางไว้ให้ก็คือใจหาความน่าจะเป็นจากสถิติตัวเลขวันก่อนวางไว้ให้ เอฟ ซี นะคะเผื่อชอบเนาะพี่น้อง หรือว่าท่านไหนมีตัวเลขในใจอยากจะสามารถจับใหม่จับใหม่ได้เลยนะคะแล้วแต่ความชอบของแต่ละท่านแต่ละบุคคลนะคะ ทีนี้ มาดูเลขเด่นประจำวันค่ะทุกคนเลขเด่นประจำวันศุกร์อยู่ที่เลขหกและเลขหนึ่งนะคะเบิ้ลประจำวันคือหกหกกับหนึ่งหนึ่งเนาะพี่น้องสำหรับหกกับหนึ่งนี้ เอฟ ซี ทุกท่านสามารถใช้ได้ทั้งวันนะคะทุกรอบในแต่ละวันนะคะพี่น้องเอาไปใช้ได้เลยนะคะสำหรับสายวิ่งสายลูดนะคะทุกท่านค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สุขๆมันๆสุขสุขคนค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ